ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับเป็นการพยากรณ์โดยพ.ศ.เกิดของท่านนะครับหากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับอย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้คุณหนึ่งมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากและปากและลอยของกำนันหรือของที่อยากได้มีโอกาสที่จะได้ซื้อในวันนี้รวมไปถึงอาจจะมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้ก็ได้นะครับและบริวารคนรักหุ้นส่วนลูกหลานลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือคนที่มีตำแหน่งน้อยกว่าจะเข้ามาทำให้คุณหนึ่งนั้นสบายใจได้ในวันนี้นะครับอาจจะมีบางเรื่องบางอย่างที่เข้ามากวนใจถ้าคุณหนึ่งปล่อยวางได้หรือไม่กังวลถือว่าวันนี้จะดีมากๆสำหรับคุณหนึ่งเลยล่ะครับ วันนี้คุณสองมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้และมีบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้คุณสองได้นะครับทำให้คุณสองหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจเบื่อเบื่อเซ็งๆได้ในวันนี้นะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตรานำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วนางช่วยให้ดีขึ้นครับ วันนี้คุณสามจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายทางพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องทางที่มีอายุมากกว่าและน้อยกว่านะครับรวมไปถึงการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสามรับผิดชอบจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมถึงความรักจะราบรื่นนะเหนื่อยแต่ก็ผ่านไปได้สำหรับวันนี้นะครับถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณสามเลยละครับ วันนี้คุณสี่จะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวไปหมดทั้งพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องซึ่งจะนำปัญหามาให้ทำให้คุณสี่เครียดหงุดหงิดอารมณ์ไม่นิ่งใจร้อนและการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสี่รับผิดชอบนั้นมีโอกาสจะเกิดปัญหาขึ้นได้รวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักความรักไม่ค่อยลงตัวนะครับหรืออาจจะเกิดอาการบ่นพ่อแง่แม่งอนกันเกิดขึ้นได้ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับเคล็ดลับครับคุณสี่ใส่เสื้อสีเหลืองหรือดำใส่เครื่องประดับสีดำหรือเหลืองใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตรานำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานใส่แหวนนิ้วชี้จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณห้าจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบกายนะครับทั้งพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องทั้งที่มีอายุมากกว่าและน้อยกว่านะครับจะเข้ามาทำให้คุณห้านั้นมีเสียงหัวเราะมีเรื่องพูดคุยอารมณ์ดีบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่สบายใจถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งของคุณห้าเลยล่ะครับ วันนี้คุณหกจะมีปัญหากับคนรอบข้างคนรอบกายทางพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องทั้งที่มีอายุมากกว่าและน้อยกว่าจะทำให้คุณห้านั้นเครียดหงุดหงิดอารมณ์ไม่นิ่งใจร้อนขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดำน้ำเงินฟ้าใส่เครื่องประดับสีดำน้ำเงินฟ้าใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณเจ็ดจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายนิดหน่อยเท่านั้นครับและรวมไปถึงมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากรับปากรับลอยของที่คุณอยากได้มีโอกาสที่จะได้วันนี้รวมไปถึงมีโอกาสที่จะมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้อีกด้วยถือว่าวันนี้เป็นวันที่สบายใจอารมณ์ดีเพียงแต่มีบางเรื่องบางอย่างที่ยังติดค้างในใจหรือกังวลใจหากคุณมองข้ามไปได้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งของคุณเจ็ดเลยล่ะครับ วันนี้คุณ8จะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบกายเหนื่อยมากทั้งกายและใจรวมไปถึงมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้อีกด้วยทำให้คุณ8ค่อนข้างจะหงุดหงิดหัวเสียใจร้อนอารมณ์ไม่นิ่งขอให้คุณ8มีสติด้วยนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีดำน้ำเงินฟ้าเขียวใส่เครื่องประดับสีดำน้ำเงินฟ้าเขียวเช่นเดียวกันใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วนางตัดปลายผมเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้การงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณรับผิดชอบจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีครับรวมไปถึงความรักจะราบรื่นและมีผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่าเข้ามาทำให้คุณก้าวนั้นสบายอกสบายใจมีเรื่องพูดคุยมีเสียงหัวเราะและอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องบางท่านอาจจะมีเรื่องขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นได้ทำให้วันนี้ของคุณก้าวเป็นวันที่สบายดีถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณก้าวเลยล่ะครับ วันนี้คุณศูนย์จะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณศูนย์รับผิดชอบขอให้คุณศูนย์ระมัดระวังดีๆนะครับรวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักความรักไม่ลงตัวคนโสดใจเหงามากๆและจะมีปัญหากับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้คุณศูนย์นั้นวุ่นวายใจเหนื่อยใจหงุดหงิดใจไม่ได้ดั่งใจขอให้คุณศูนย์นั้นมีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วกลางนิ้วก้อยนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ